หลังเหตุการณ์บุกยึด NBT เมื่อวานนี้นะครับแม้ว่าแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบางคนจะตั้งข้อสังเกตถึงการเปิดเผยภาพการบุกยึดสถานีโทรทัศน์ NBT ของกลุ่มชายฉกรรจ์เมื่อช่วงเช้าวานนี้ว่าอาจจะเป็นการจัดฉากเพื่อทำลายภาพพจน์ของกลุ่มพันธมิตรแต่เมื่อตรวจสอบบุคคลที่ถูกควบคุมตัวหลายคนล้วนแล้วแต่เป็นสมาชิกของกลุ่มนักรบศรีวิชัยและบางส่วนก็เป็นถึงระดับแกนนำที่ร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มพันธมิตรมาตั้งแต่ต้นเราติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้จากคุณบุญเลิศ มโนสุจริตชนครับ
ปฏิบัติการบุกยึดสถานีโทรทัศน์ NBT ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแม้จะอยู่ในความคาดหมายของหลายฝ่ายแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าแกนนำกลุ่มพันธมิตรจะใช้วิธีการส่งมือดีซึ่งมีทั้งแกนนำกาดในนามนักรบศรีวิชัยและแกนนำระดับหัวกะทิเกือบหนึ่งร้อยคนเป็นทัพหน้าในการบุกเข้ายึดเพื่อไล่ต้อนพนักงานให้ออกไปภายนอกก่อนที่แกนนำด้านนอกซึ่งนำโดยนายอมรอมรรัตนานนท์อดีตผู้สมัครสสพรรคมัชฌิมาธิปไตยกับนายวัชระเพชรทองอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์จะนำสมาชิกที่เหลือบุกเข้ายึด NBT ในเวลาต่อมา แต่ปฏิบัติการบุกยึด NBT เพื่อหวังใช้เป็นกระบอกเสียงล้มล้างรัฐบาลก็ไม่เป็นไปตามคาดเพราะนอกจากจะไม่สามารถเชื่อมสัญญาณจาก เอ เอส ที วี มาออกอากาศที่ NBT ได้แล้วด้วยไหวพริบของช่างภาพ NBT ที่ได้บันทึกทุกความเคลื่อนไหวของชายฉกรรจ์ขณะกำลังไล่ต้อนพนักงานให้ออกไปภายนอกทำให้พฤติกรรมของบุคคลกลุ่มดังกล่าวปรากฏแก่สายตาของคนทั้งโลก หลังทัพหน้ากลุ่มพันธมิตรสามารถบุก NBT ได้นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์หนึ่งในแกนนำพันธมิตรได้ประกาศบนเวทีทันทีในเวลาประมาณ หกนาฬิกาว่าขณะนี้คนของพันธมิตรได้ยึด NBT สำเร็จแล้วจึงขอให้ที่เหลือเดินทางไปสมทบ
ประกาศขณะนี้ เราได้จัดการตึงกำลังสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณในไมตรีจิตของตำรวจของประชาชนที่เปิดทางให้เรา ขอบคุณประชาชนที่เข้าไปจัดการช่องแห่งความร้าวฉานของชาติ
แต่เมื่อภาพบุกยึด NBT ถูกนำเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์ทุกช่องนายสุริยะสายกตาศิลาผู้ประสานงานของกลุ่มได้ออกมาปฏิเสธว่าชายฉกรรจ์ชุดดำที่ใช้อาวุธบุกทำลายและยึดสถานีโทรทัศน์ NBT ไม่ใช่คนของกลุ่มพันธมิตร
ผมผมเท่าที่ตรวจสอบยังยังไม่ได้ทำนะครับ ผมผมผมอยากให้คนในสถานการณ์ตรงนั้นเขาตัดสินใจเอาเอง นะครับว่า จะตัดสินใจตรงไหนอย่างไรเนี่ยคนละจุดแต่ว่าเท่าที่สอบถามยังไม่ได้ทำ
แต่ก็ขัดแย้งกับท่าทีของแกนนำหลายคนรวมทั้งพลตรีจำลองศรีเมืองที่เรียกร้องให้ตำรวจปล่อยตัวกลุ่มพันธมิตรที่ถูกควบคุมตัวไม่เช่นนั้นจะนำม็อบไปกดดันถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่า ตำรวจจับคนเราไปจำนวนหนึ่ง ที่เราไปที่ NBT ตอนเช้าเพราะเราพาคนไปน้อยไปหน่อยเขาเลยจับคนของเราไป จะถามประชามติว่า เราจะเจรจากับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าให้เขาคืน ผู้ที่จับไปนั่นคืนมาถ้าไม่คืนมาเราจะไปเยี่ยมสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกลงไหมครับ
ขณะที่ตำรวจเปิดเผยผลการสอบสวนว่าชายฉกรรจ์ชุดดำที่พกอาวุธและยาเสพติดบุกยึดและทำลายทรัพย์สินของ NBT ส่วนใหญ่เป็นนักรบศรีวิชัยและบางส่วนเป็นระดับแกนนำที่เคลื่อนไหวร่วมกับนายสุริยะใสและกลุ่มพันธมิตรมาตั้งแต่ต้นเช่นนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์ผู้ประสานงานและกองเลขานุการกลุ่มพันธมิตรอดีตที่ปรึกษาสมัชชาคนจน นอกจากนี้ยังเป็นอดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยชุดเดียวกับที่นายสุริยะใสดำรงตำแหน่งเลขาธิการ หรือนายนัสเซอร์ยิฮมะนักกิจกรรมจากรั้วรามคำแหง ทั้งหมดถูกตั้งข้อกล่าวหาหนักถึงหกข้อหาเช่นบุกรุกสถานที่ราชการยามวิกาลทำลายทรัพย์สินข่มขู่ขืนใจหรือพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยถูกควบคุมตัวและฝากขังสิบสองวันจนถึงวันที่หกกันยายนนี้โดยไม่ให้ประกันตัว บุญเลิศมโนสุจริตชนข่าว NBT รายงาน